สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขี่จักรยานต่อยๆ นำก้นกัน อันไปยืมจักรยานข้างเอื้อยข้างเฮือน ไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว เป็นเวลาจะเที่ยงแล้วพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวก่อน ชอบกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้กำลัง อ๋อ เฮ็ดทุกทีทุกเดือน ไปเร็วๆ มาสิตำ ดากนะ <laughs> หนู เธอมันมาส่งกับเธอดิ คันนั้นมันยาวดิ มันสูง ไปเลยค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วค่ะ เร็วๆ ฮะ ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ออกกำลังกาย มื้อนี้บรรยากาศฟ้าครึ้มฝนนะคะพี่น้องคะ แดดไม่ออกเลยวันนี้ เฮ้ย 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 กับมันจูดาก ไปค่ะ ไปค่ะ เออ เมื่อยขา ถึงแล้วนะคะ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ เออ นี่เกี๊ยวเธอ เอาเกี๊ยวมานำ เกี๊ยว
นั่งใส่นั่งนี่วะ
นั่งหม่องนี้ก็ได้ จะถือพัดลม ไม่ใช่นั่งพี้ จังหนุ่มดะ นั่งใส่
ไม่ได้เคยนั่งตัวนั้นเลย
โอ้ย ลงไปลึกอะไร
นี่แหละ ฮ้อน ถ้าก็นั่งหม่องนั้น ฉันนั่งหม่องนี้
นี่ ผักนะคะ ร้านสะอาดมากพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศร้าน ร้านแบบสะอาด นี่ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ ยังกินเกี๊ยวปะ
เสิร์ฟเกี๊ยวแล้วค่ะ
หนู มาแล้วค่ะ นี่ อันนี้พิเศษ 50 บาท ก๋วยเตี๋ยวพิเศษ อันนี้ของกิฟซี่
กินค่ะ กินนะพี่ กินเที่ยวโล
<laughs> นี่
เอาขึ้นเสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือคลิปแรกนะคะ คลิปแรกของช่องปอนนี่พาแซ่บนะคะ พี่น้องคะ ปอนนี่พาแซ่บเด้อ คลิปแรกที่จะลงวันนี้นะคะ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องใหม่ของน้องปอนนำนะคะ ปอนนี่พาแซ่บพี่น้อง คลิปแรกก็มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะนี่ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน แสงอาจจะย้อนนิดนึงนะพี่น้อง ย้อนแสงบ่ แสงมันสะท้อน คลิปแรกก็มากินให้พี่น้องเบิ่ง
กล่องเขาแตกหรือเปล่า
กล่องมันแตก
มันกล่องแตกหรอก ฟิล์มมันแตก
ฟิล์มมันแตก เออ มันเลยเป็นมัวๆ แสงมันสะท้อน แสงสะท้อนนะครับ
แล้วเราจะเอาอะไรวะ ปกติไปเห็นวิธีการกินของเขาเจ้า เขาเจ้าตักกะปิมาไว้หม่องอันนี้
แบบไหน
ตักมาปลายไว้หม่องนี้
เออ
มันจังบ่นี่นี่
นี่กิฟซี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทุกคน
ช่องใหม่เลยดิ
ช่องใหม่วะ
ลงช่องใหม่ ฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องคะ กดติดตามนะคะ คนติดตามฉันเท่าไหร่ 40 กว่าคนแล้วมั้ง นี่พี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ พิเศษเส้นเยอะๆ ใส่กิฟซี่กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่
กินอีหยัง มันก็จะนี่บ่ จะพาเฮ็ด
ผู้ใดละพาเฮ็ด
ก็เห็นแน่นอน
เฮ็ดหยังนี่
ไปหม่องนี้
<laughs> ลิ้นมันเป็นของเฮียนน้อยบัดนี้
มันเป็นของให้น้อยเขาจะเอาผ่านอย่างที่อีหลี เขาน่ะกินผิดวิธีมาตลอด
เดี๋ยวสิมากินเดี๋ยวบัดนี้
ตลอดกัน ให้กินแต่สิน เธออันนี้เป็นฝั่งของเขานะพริกอ่ะ
โอ้ยบ่เกี่ยวดอกอันใด
ไม่เขาไม่กินเม็ดใหญ่
ฟันฉันเบิดฉันก็เอาของเธอมากินคือเก่า
เอาไปซื้อ
กินคำใหญ่ๆ เมื่อวานนี้ออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่งพุ่นเด้อแบบเมื่อย ถ่ายลักถ่ายไว้อยู่บ่
ถ่ายอยู่
เออเอามาลงช่อง
บาง3 นาทีนี่แหละยังนั่งหัวอยู่ผู้เดียว หัวยิงๆเพิ่นก็ว่าเฮาหัวใส่หนังใช่เนาะ
ก็ต้องว่ามึงเบิ่งหนังแล้วก็หัวขวนเนาะ
กูก็บ่กล้าปิดหนัง
อืม แซ่บแรง ไปเฮ็ดฟันหมอแฮ่งบอกว่า อั่น ยำค่อยค่อยเด้อว่าซั้น
เขาบอกเคี้ยวเบาๆว่ะ
อือเคี้ยวเบาๆนะ
ไปเดี๋ยวบอกให้มันของเขานะ
ลวดมันเคลื่อนเนาะของฉัน อืม บักพริก
อืมเป็นไงครับ ฮะก็คือกินพริกหลายใช่ปะ
ผักพี่น้อง ถั่วงอก อืม นี่ พริกกับกะปิ
เด็ก เด็ก
มันแบบหน่อย
เอาก็เอาหน่อยเนาะ
ฉันมาคุยหลายๆ
แซ่บแฮงพี่น้อง เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บคือเก่ากินซุมื้อบ่เบื่อ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
เธอมันไปเห็นอันนี้เขา
ฝากกดปิดช่องนะ
ฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของน้องปอน น้ำนะคะพี่น้องค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องใหม่น้องปอนนำนะคะ พี่น้องค่ะ ช่องใหม่ ปอนด์นี่พาแซ่บนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย